โอเค โอเค where's the pool party? พี่นาครับโอ้ นะเป็นไรครับนะ
Why are you half naked? Half naked ก็แปลว่าโป๊เปลือยครึ่งท่อนนะครับ We're supposed to ก็ควรจะต้องทำ We're supposed to be working ครับ
ก็พี่น้าครับเรานัดกันไว้ว่าจะมี
ครับ
pool party ก็คือเป็นปาร์ตี้สระว่ายน้ำอยู่ริมสระว่ายน้ำ
พี่เต้รู้ไหมครับว่า pool party อยู่ที่ไหน
ไม่ก็ต้องสระว่ายน้ำสิ
Look behind you ครับผม
โต๊ะ pool pool party ปาร์ตี้ตีสนุกหรือตี pool โอ้ตายแล้วไอเราก็นึกว่า pool สระว่ายน้ำ เขินเลย
<laughs> ใช่ครับครับผม
เดี๋ยวแล้วคนหัวล้าน3คนมานั่งคุยกันเนี่ยมันมีการใหญ่อะไรเกิดขึ้นแน่ๆดูทรงแล้วเนี่ยทำไมอ่ะ
คนหัวล้านสองสามคนแล้วมาฮะมันจะมาคุยกันทำไมฮะมาบอกแล้วไง
เออ เจอ
Vin Diesel is bald,
เออ
I am bald,
อ่า
Michael Caine is bald นะครับผมเดี๋ยวก็จะโดนนะครับผมพี่เต้
อ่า ก็
แหม
แล้วนี่ไม่นึกว่านัดไปบวชกันหรือเปล่าเดี๋ยวหรือไง
นะฮะ เดี๋ยวนะครับเล่นหัวอย่างเงี้ยเดี๋ยววิลสมิธมาอีกนะฮะจะบอกนะฮะ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาตกลงเราอยู่ในหนังเรื่องอะไรเนี่ยงงมากเลยเนี่ย
นี่ วันนี้เราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง The Last Witch Hunter
The Last Witch Hunter ไขข้อสงสัยผมก่อนเลยนะฮะอันดับแรกเลยแล้วนักล่าคนไหนครับนะ
นะ
นักล่าคนไหนครับ
The นั่นนะครับมันก็เจาะจงนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้า
โอเค
witch เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะมี the ไม่ได้ดังนั้นนะครับถ้า witch hunter ออกเสียงเหมือนกันก็คือนักล่าคนไหนแต่ถ้า the witch hunter ก็แปลว่าอะไรครับก็คือเจาะจงก็คือพ่อนักล่าแม่มดนั่นเองไงครับ
อ๋อ witch สะกด W-I-T-C-H โอ
นะค้รับ
ทีนี้พอพี่โดเลน36เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าทำงานไม่ได้แล้วนะครับก็เลยมีตัวละครใหม่มาก็คือโดเลน37ตามลำดับเลยนะครับปรากฏว่าบทสนทนาที่เกิดขึ้นใน crime scene หรือว่าในพื้นที่ที่เกิดอาชญากรรมครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับความมันก็มีอยู่ว่า
You want to quit?
No, I want a raise. This is a declaration of war. Who could have done this?
You wanna quit? No, I want to raise. This is a declaration of war. Who could have done this? คำว่า quit เนี่ยนะครับก็คือเลิกนั่นเองครับเลิกอะไรบางอย่างดูการสะกดดีๆนะครับเพราะถ้าใส่ตัว e เข้าไปที่ท้ายคำเนี่ยก็จะเป็น quite ที่แปลว่าค่อนข้างและถ้าใส่ e นะครับก่อนตัว t สลับตำแหน่งนิดเดียวก็เป็น quiet ก็แปลว่าเงียบนั่นเองนะครับผม wanna ก็มาจาก want to ก็คืออยากที่จะ
ครับ
เลิกไหม you wanna quit หลังจากนั้นนะครับลูกน้องนะครับก็เลยบอกอะไร No, I want to raise ไม่เอาอ่ะผมอยากจะแข่งขันโอ
มัน
้
RACE ครับพี่นะครับ
ฮะ
RACE คือ race แต่ raise แปลว่าการยกการชูการขึ้นในกรณีนี้หมายถึงว่าถ้างานหัวขนาดนี้พี่ขึ้นเงินเดือนให้ผมหน่อยแล้วกันนะ
นะครับผมแน่นอนครับคำว่า raise ตรงนี้นะครับเหมือน raise your hand นะครับ
ครับ
raise ตรงนี้ก็มาจากคำว่าเต็มๆคือ pay raise ก็แปลว่าการขึ้นเงินเดือนให้นั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นนางก็บอกต่อครับ this is a declaration of war. Declare ก็คือการสำแดงหรือการให้ดูหรือการเปิดโปงข้อมูลต่างๆแต่ถ้า
ครับ
declaration ก็คือเป็นการแจ้งเป็นการประกาศนั่นเองนะครับ
ประกาศ
So this is a declaration of war. นี่คือการประกาศสงครามหรือประกาศศึกกันแล้วนะ
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นนะครับเขาบอกอะไร Who could have done this นั่นเองนะครับ ใครเอ่ยเป็นคนที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ในอดีตนั่นเองนะครับ
ในนัย ยะที่แฝงอยู่ก็คือโอ้จิตใจมันทำด้วยอะไรเดี๋ยวมันโหดขนาดนี้
Who could have done this? นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับภาษาอังกฤษสนุกๆ จากภาพยนตร์มันๆ แบบนี้ เพื่อเห็นว่าการฝึกการเรียนภาษาอังกฤษจากหนังเกิดขึ้นได้ทุกวันทุกสัปดาห์ กับพวกเราสองคนในรายการ Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนัง
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังทางช่อง MONO29 เท่านั้นนะครับ
ไปพี่เต้ครับ
ไปไหน
Let's go to the pool party. Woohoo!
อ้าวก็มาดิ Where's the queue?
The queue?
Queue
There's no queue ครับพี่เต้ครับ ไม่มีคิวครับ You could jump into the pool right away.
ไม่ไป ไม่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 ไอ้ไม้คิวอ่ะเนี่ยนะ
อ๋อ
ไม้คิวอ่ะ
ถ้า CUE Q คือไม้คิว แต่นี่ผมหมายถึง QUE UE ก็คือ queue ก็คือการเข้าแถว ไม่มีนะครับ ไม่ต้องเข้าแถว แต่สาวๆ มารอในสระแล้ว Put on your bathing suit. Put on your swimsuit ครับ Pool party.
อ้าว เดี๋ยว เอานี่เดี๋ยวว่าต้องแก้ผ้าอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
Woo! อ้าว
โอเคได้
ใครบอกให้ใส่เสื้อผ้าล่ะ ไปใส่มาเองอะคิดไปเองอะโอ้
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO29
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO29 และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com
mono29.com.